สวัสดีค่ะพบกับข่าวในพระราชสำนักทางทีวีไทยกับดิฉันกมลวรรณตรีพงศ์ค่ะสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีและพระบรมวงศ์พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆรวม สี่ร้อยห้าสิบเก้า คณะจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบสอง คนเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ในการนี้ท่านผู้หญิงมนัสนิตวณิกุลราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถกราบบังคมทูลรายงานสรุปคณะบุคคลที่เฝ้าทูลละอองพระบาทและขอพระราชทานพระราชานุญาตให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลในนามของผู้เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท จากนั้นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมีพระราชดำรัสตอบ โอกาสนี้ทรงเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยเป็นราษฎรจากทั่วประเทศอาทิสมาชิกศิลปาชีพจากจังหวัดต่างๆนักธุรกิจชาวไร่ชาวนาและลูกเสือชาวบ้าน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เขตจตุจักรทรงเปิดงานสีสันพันไม้เทิดไท้บรมราชินีนาถครั้งที่สามและงานมหกรรมกล้วยแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติซึ่งมูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ร่วมกับกรมส่งเสริมการเกษตรและกรุงเทพมหานครจัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในการนี้พระราชทานถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถแก่ผู้ชนะการประกวดพันไม้และกล้วยพร้อมกับทอดพระเนตรสวนพระมหากรุณาธิคุณเพื่อผู้พิการทางสายตาแห่งแรกของไทยจัดทำเป็นสวนสำหรับผู้พิการทางสายตามีราวกั้นเหล็กติดอักษรเบรลและเสียงบรรยายอธิบายถึงประเภทและลักษณะของพันไม้และให้สัมผัสกลิ่นของดอกไม้แทนการมองเห็น โอกาสนี้ทรงปลูกต้นทุเรียนจอกลอยเพื่อการอนุรักษ์เนื่องจากเป็นพันธุ์พื้นเมืองของจังหวัดนนทบุรีลักษณะผลเล็กมีน้ำหนักเบา จากนั้นประทับรถกอล์ฟพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรนิทรรศการโครงการฟาร์มตัวอย่างและโครงการพระราชดำริที่เกี่ยวกับกล้วยซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมีพระราชสาวนีให้ปลูกกล้วยเป็นพืชหลักเนื่องจากเป็นพืชสวนที่มีคุณประโยชน์ทุกส่วนและมีความผูกพันกับวิถีชีวิตของคนไทยมาตั้งแต่โบราณและให้รวบรวมพันธุ์กล้วยที่มีอยู่ในประเทศมาอนุรักษ์ไว้และให้ประชาชนมาศึกษา ในการนี้พระราชทานหน่อกล้วยจากพระตำหนักสวนปทุมแก่หน่วยงานต่างๆ สิบเอ็ด องค์กรเพื่อนำไปขยายพันธุ์ในภูมิภาคต่างๆประกอบด้วยกล้วยน้ำว้าพระราชทานกล้วยหอมทองและกล้วยนาค โดยในงานครั้งนี้จะแสดงพันธุ์กล้วยนานาชนิดเครือกล้วยแปลกๆพันธุ์ไม้ไทยและต่างประเทศที่น่าสนใจพร้อมทั้งมีการสาธิตทำสิ่งประดิษฐ์การจัดดอกไม้และการทำอาหารคาวหวานจากกล้วยและจำหน่ายพันธุ์ไม้ประชาชนที่สนใจเข้าชมได้จนถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้ เวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายชุมพลศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและประธานกรรมการการกีฬาแห่งประเทศไทยนำคณะนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ที่จะร่วมการแข่งขันกีฬาอาเซียนพาราเกมครั้งที่ห้าณกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานพรก่อนออกเดินทางไปแข่งขันกีฬาดังกล่าว ต่อจากนั้นเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงแทนพระองค์พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ ศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์อายุธพิชัยชานรงค์ประธานกรรมการแผนกสัตวแพทยศาสตร์มูลนิธิอานันทมหิดลพร้อมด้วยบุคคลที่เกี่ยวข้องนำสัตวแพทย์หญิงสายแก้วสัตยธรรมผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลแผนกสัตวแพทยศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทถึงเอกสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพทางสัตวแพทย์ณมหาวิทยาลัยโอไฮโอสหรัฐอเมริกา คณะกรรมการแผนกอักษรศาสตร์มูลนิธิอานันทมหิดลนำผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลแผนกอักษรศาสตร์เฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ นางสาวพิมนัทวิบุลศิลป์ผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลแผนกอักษรศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อระดับปริญญาเอกสาขาวิชาประวัติศาสตร์เน้นเรื่องความสัมพันธ์ไทยอินเดียก่อนสมัยใหม่ณมหาวิทยาลัยไลเดนราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์ นางสาวแพรจิติพลังศรีผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลแผนกอักษรศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกวิชาวรรณคดีเปรียบเทียบสาขาการแปลวรรณคดีณมหาวิทยาลัยลอนดอนสหราชอาณาจักรเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้ ค่ำวันนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปในงานมหกรรมวัฒนธรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถณศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยถนนรัชดาภิเษกซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงส่งเสริมสนับสนุนงานด้านศิลปะวัฒนธรรมมาโดยตลอด และเพื่อเสนอคุณค่าความหลากหลายทางวัฒนธรรมในระดับท้องถิ่นระดับชาติและระดับนานาชาติอีกทั้งเป็นการสนับสนุนนโยบายการทูตวัฒนธรรมส่งเสริมฟื้นฟูภาพลักษณ์ของไทย ภายในงานประกอบด้วยนิทรรศการหนึ่งในแผ่นดินการแสดงศิลปะวัฒนธรรมและนาฏศิลป์การแสดงวิถีชีวิตและภูมิปัญญาไทยการเผยแพร่ข่าวสารทางวัฒนธรรมภาพยนตร์ไทยและนาฏศิลป์ภาพยนตร์สี่มิติและนิทรรศการผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรม ผู้เข้าชมนิทรรศการจะได้ชื่นชมความงดงามของโบราณวัตถุศิลปะวัตถุชิ้นสำคัญของชาติจากพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเช่นหุ่นหลวงหุ่นเล็กหัวโขนเครื่องปั้นดินเผาและเครื่องทองจากกรุพระปรางวัดอรุณจังหวัดพระนครศรีอยุธยารวมทั้งผลงานมูลนิธิศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโดยงานมีขึ้นระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จากนั้นเสด็จไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยถนนวิภาวดีรังสิตกรุงเทพมหานครส่งบันทึกเทป To be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ซึ่งจัดโดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข เพื่อเป็นสื่อกลางระหว่างสมาชิกโครงการ To be Number One เป็นช่องทางในการเผยแพร่กิจกรรมในกลุ่มสมาชิกโครงการ To be Number One และประชาชนทั่วไป รวมทั้งเพื่อส่งเสริมป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติด จุดเด่นของรายการคือความหลากหลายของแต่ละช่วงรายการอาทิ ช่วง To be Number One Guy เป็นเวทีแสดงความสามารถของสมาชิก และช่วง To be Number One Idol เป็นการเสนอแบบอย่างที่ดีต้นแบบของคนรุ่นใหม่ สำหรับการบันทึกเทปช่วง Talk to the Princess ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงตอบจดหมายสมาชิก To be Number One ด้วยพระองค์เอง ซึ่งเป็นคำถามที่สมาชิกเขียนมาขอคำปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาของตนเองในเรื่องต่างๆ รายการ To be Number One Variety ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพร งานมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคมพระบรมราชินีนาถ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังมณฑลพิธีท้องสนามหลวงในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพร งานมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคมพระบรมราชินีนาถ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง การนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยทรงกราบทรงศีลเมื่อประธานสงฆ์ถวายศีลจบ ทรงเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ ถวายราชสักการะพระฉายาธิสลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงกล่าวราชสดุดีถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง การจัดงาน สิบสอง สิงหาคมพระบรมราชินีนาถพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง รัฐบาลและมูลนิธิ ห้า ธันวามหาราช ตลอดจนภาครัฐ เอกชนและประชาชนร่วมกันจัดขึ้น ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบสาม สิงหาคม ณ บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง และในส่วนภูมิภาคทั่วประเทศโดยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมีต่ออาณาประชาราษฎร์ การจัดงานประกอบด้วยกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พิธีอุปสมบทหมู่ถวายเป็นพระราชกุศล พิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพร พิธีถวายพระพรชัยมงคลของศาสนาต่างๆ และพิธีถวายเครื่องสักการะ และจุดเทียนชัยถวายพระพร ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงเปิดงานเทศกาลขนมไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังชั้นสามศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าสาขารัตนาธิเบศร์ทรงเปิดงานเทศกาลขนมไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งสมาคมผลิตภัณฑ์ชุมชนไทยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบเจ็ด พรรษาวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และเป็นการส่งเสริมให้ขนมไทยเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางยิ่งขึ้น โอกาสนี้ประธานพระวโรกาสให้คณะกรรมการจัดงานเฝ้าถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยและประธานโล่เกียรติคุณแก่แม่ผู้อนุรักษ์ขนมไทยดีเด่น ผู้สนับสนุนและส่งเสริมขนมไทยดีเด่นผู้พัฒนาขนมไทยและผู้ได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ขนมไทยดีเด่น จากนั้นทอดพระเนตรภายในงานที่จัดแสดงขนมชั้นดอกกุหลาบควีนสิริกิติ์ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ดอกจัดวางเป็นพวงมาลัยรูปหัวใจขนาดใหญ่เส้นผ่าศูนย์กลาง ห้า เมตรรวมทั้งมีการสาธิตการทำขนมไทยจากวิทยาลัยในวังหญิงอาทิขนมบุหลันดั้นเมฆขนมกระเช้าสีดาและการออกร้านจำหน่ายขนมไทยต้นตำรับของผู้ประกอบการขนมไทยกว่า หกสิบ ร้าน โดยงานจะมีไปจนถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้ผู้แทนพระองค์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสมอบถุงยังชีพพระราชทานแก่ผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดสตูล เวลา สิบสี่ นาฬิกาพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสโปรดให้นายอภัยจันทนจุลกะรองประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบถุงยังชีพพระราชทานเพื่อช่วยเหลือราษฎรผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดสตูลณศูนย์ราชการจังหวัดสตูลประกอบด้วยถุงยังชีพพระราชทาน หกร้อย ถุงและถุงยังชีพพระราชทานสำหรับพระสงฆ์ ยี่สิบห้า ถุงโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดทหารเรือและนายกเทศมนตรีเป็นผู้รับมอบถุงยังชีพพระราชทานดังกล่าวเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับราษฎรที่ประสบอุทกภัยซึ่งอาศัยอยู่ตามเกาะต่างๆในจังหวัดสตูล